สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีมังกรนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้จะเห็นได้ว่าตัวเลขสีแดงเนี่ยเป็นตัวเลขที่บ่งบอกถึงดาวย้ายนะคะ ซึ่งจะมีดาวศุกร์ ดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวอาทิตย์ และก็ดาวเกตนั่นเองที่ย้ายในเดือนนี้ คนลัคนาราศีมังกรตัวเขาเนี่ยนะคะ อยู่ในเรือนกระดุมพระอยู่แล้วนะคะ เป็นช่วงที่ฝักใฝ่หาเงินหาทอง หารายได้ คิดอะไรเป็นเงินเป็นทองหมดเนี่ยนะคะ หรือว่ามีความขยันเป็นพิเศษนะคะ เกี่ยวกับการสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวเนี่ยนะคะ ถามว่าดีไหมดีมีโอกาสก้าวหน้ามีโอกาสที่เกิดผลสำเร็จ อย่างสูงอะนะคะ เพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะคะ ดวงก็ค่อนข้างที่จะดี ถึงแม้ว่าดาวเสาร์ในเรือนที่สองก็ยังเป็นเสาร์ที่เขาเรียกว่าทุระทุระทุราเนี่ยนะคะของ คนที่มีดาวเสาร์ในเรือนที่สองหรือคนที่มีดาวเสาร์อยู่ในเรือนที่สิบสองเนี่ยก็จะได้อิทธิพล ผลเสียบ้างนะคะเกี่ยวกับดาวเสาร์แต่โดยรวมแล้วเราก็มองเห็นถึงความตั้งใจความพยายาม ของคนลัคนาราศีมังกรได้ด้วยนะคะ แล้วในเดือนนี้จุดเด่นก็คือดาวอังคารนะคะดาวอังคารเนี่ยเขาจะย้ายเข้าสู่ราศีมังกรในวันที่ห้ากุมภาพันธ์ซึ่งดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุและดาวเจ้าเรือน ลาภะนะคะพันธุลาภะเข้ามากุมลักษ์ได้ตำแหน่งมหาอุดนะคะเพราะฉะนั้นเจ้าชะตาเนี่ยมีความก้าวหน้าเรื่องการงานอย่างสูงเลยนะคะการงานการงานเรื่องหลักฐาน หลักครอบครัวนะคะมีความมั่นคงมีความ พัฒนาไปในทิศทางที่ดีแน่นอนนะคะ อันนี้เดี๋ยวอาจจะบอกไว้ก่อนว่าเอ้ยมันจะเป็นกันทุกคนไหมก็ถ้าไม่ใช่เป็น กาลีนะคะอังคารที่ย้ายมานี้ถ้าไม่ใช่กาลีเนี่ย ก็จะส่งผลดีแล้วก็ต้องไปดูอังคารเดิมของเราด้วยนะคะว่าเราอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากน้อยแค่ไหน ถ้าดีมากอ่าไม่ได้อยู่ที่เสียเท่าไหร่เนี่ยมีโอกาสที่ จะประสบความสำเร็จในสิ่งเหล่านี้ค่อนข้างสูง และเขาจะอยู่ร่วมกับดาวคู่มิตรคือดาวศุกร์ในวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ ศุกร์อังคารกลุ่มรักเป็นช่วงที่มีเสน่ห์อ่าเป็นช่วงที่ทำอะไร มีคนช่วยเหลือนะมีคู่มิตรนะคะอ่าเขาเกื้อกูลละ เพราะฉะนั้นเราก็มีโอกาสก้าวหน้ามีความสำเร็จในสิ่งที่เราทำนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานนะคะก็โอกาสที่ก้าวหน้าอย่างสูงเลยเพราะว่าดาวศุกร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนการงานด้วยนะคะ ถือว่าตำแหน่งที่ดี ทีนี้ ถ้าเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองอะการเงินการทองเราจะเห็นได้ว่าจะมีดาวพุธเข้าไปนะคะดาวพุธเนี่ย จะย้ายเข้าสู่ราศีกุมวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ โดยที่แรกๆเนี่ย เขาจะอยู่ในราศีมังกรก่อน ช่วงนั้นเนี่ยอาจจะเกิดความติดขัดความมีปัญหาบ้างเพราะว่าดาวพุธกับดาวอังคารเนี่ยเขาไม่ค่อยถูกกันนะคะดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนอริ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ อาจจะติดขัดมีปัญหาบ้างแต่ครึ่งเดือนหลังเนี่ยเด่นเลยนะคะเด่นเลยก็เริ่มโล่งโปร่งสบาย ก็เหมือนกับว่าเราทำอะไรเนี่ย ติดขัดอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะแก้ไขปัญหาไปนะคะและดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนอริเหมือนที่กล่าวมาและเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะเมื่ออยู่ในเรือนกระดุมพระร่วมกับดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวคู่สมพลนะคะเพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสได้เงินนะคะได้เงินดีๆ เดือนนี้เนี่ยนะคะ ราศีมังกรนี้น่าจะมีโชคนะคะเด่นนะคะเพราะดาวอังคารเนี่ยพันธุลาภะนะคะลาภะเข้ามากลุ่มลักนะคะและเป็นมหาอุดร่วมกับดาวศุกร์ คู่มิตรอืม ดีเด่นเลยและดาวศุกร์มาจากเรือนอะไรปุตตะกับกัมมะ เพราะฉะนั้นเด่นในเรื่องอะไรอะเรื่องการงานนะคะหน้าที่การงานการทำอะไรใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆก้าวหน้าสำเร็จแน่นอนนะคะอันนี้สิ่งที่เห็น แต่สิ่งที่มองเห็นเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ย ความรักนี่เด่นเลยนะคะคุณมีโอกาสพบรัก อ่าแล้วก็เป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์ไปทางไหนใครก็อยากเข้ามาคุย อยากเข้ามาอ่ามีปฏิสัมพันธ์ด้วยนะคะเพราะว่าศุกร์อังคาร มันเป็นศุกร์อ่าคู่มิตร นะคะ ให้ผลทางด้านเสน่ห์ด้วยนะคะแล้วก็ผลทางด้าน อ่ามีผู้ช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะเพราะฉะนั้นช่วงจังหวะเนี้ย คนก็มีโอกาสพบรักได้นะคะคนราศีมังกร ความรักก็จะกระชุ่มกระชวยได้ มีความสุขได้เหมือนกันนะคะ สำหรับคนราศีมังกรนี้ถ้ารอคอยแฟนรอคอยคนรักก็อาจจะเป็นจังหวะที่พบรักเหมือนกันคนที่มีคู่มีแฟนก็ความรักราบรื่นความรักแนบแน่นมีความมั่นคงดีอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทาง สิ่งที่มองเห็นอย่างหนึ่งก็คือเจ้าชะตามีโอกาสที่ เขาเรียกว่าเป็นช่วงที่ อาจจะมีการเดินทางเยอะหน่อยเป็นช่วงที่เจ้าชะตาเนี่ย เหมือนกับ อยากจะทำนู่นทำนี่ค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่อาจจะพบเจอมิตรสหายที่ มิตรเก่าๆได้เหมือนกันนะคะหรือมิตรต่างชาตินะคะ อาจจะได้พบคนต่างถิ่นอย่างเงี้ยมีมิตรสหายต่างถิ่น ซึ่งก็อาจจะเกื้อกูล ทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จได้ด้วยชี้ช่องทางบางอย่างที่ทำให้เราเกิดรายได้อย่างนี้ก็ได้เกิดลาภผลอย่างเงี้ยได้ ก็เด่นอยู่นะคะสำหรับคนราศีมังกรเนี่ยดวงชะตาค่อนข้างที่จะเปิดเลย คือชี้นำไปในสู่ทิศทางที่เกิดผลสำเร็จ ให้กับเจ้าชะตานะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางในการใช้ชีวิต ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะหวังว่าเป็นประโยชน์เป็นไกด์ไลน์ แล้วก็ ต้องสร้างกุศลหน่อยนะคะสร้างกุศลด้วยการไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนา เป็นการสร้างกุศลแบบง่ายๆนะคะแล้วคุณก็มีแนวโน้มที่จะไปเดินทางไป เยี่ยมชมสถานที่ ที่ลี้ลับหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็มีโอกาสก็ ไปไหว้พระไหว้เจ้าด้วยก็ดีนะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ